ไม่ฝึกก็ไม่เป็นสักทีอ่ะ
มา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 
ดูนะดูหน้าประตูอย่างเดียว
มาดิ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 มา กดเช็ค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  มามามารอรอรอ
เฮฟวี่เมสปรับปรับเป็นการรูนะ
ครับหนึ่งผมเก็บแทงเลยเข้ามาทุบประตูหน่อยเก็บแทงเลยเข้ามาทุบประตูหน่อย
ขาดรูนด้วยนะ
รอรอรอ
มีจักนะมีจักนะ
อืมระวังจักนะระวังโดนจักร่วมนะ ทุบประตูหน่อยทุบประตูหน่อยเล็บแทงเล็บแทงทุบประตูหน่อยขอขอข่าวข้างหลังดีๆนะ ระวัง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 ลุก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  defense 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 ลุกหน้าประตูห้าสี่สามสองหนึ่งดอกมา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 
เกือบเกือบเกือบ
รอทุบรอทุบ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 ประตูทุบประตูใครยังไม่มีเกียรติใครยังไม่มีเกียรติทุบประตูหน่อย ระวังนะระวังระวังระวัง
เอ็นเกตเดียว
รอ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 
วันวันเอนเกตโนบอมโอเคป่ะวันเอนเกตโนบอมตอนเนี้ย
เอ็นเอ็นเกตโนโนโนบอมโนบอมโนบอม
วันเอนเกต
บองดีบองดีเขามีคูดาวนะเขามีคูดาวนะเขามีคูดาว
เขาจะมีเขาจะมีเขาจะมีเอ็นเกตนะ
โฟกัสหน้าประตูอย่างเดียวเว้ยสายบุกอ่ะ
ทุบประตูทุบประตูทุบประตูระวัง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 
ลุกแล้วลุกแล้ว
เขาวิ่งมานะเขาวิ่งมานะระวังระวังระวัง defense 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 ส่วนส่วนหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งหน้าประตูตบหน้าประตูมาตบหน้าประตูมาตบหน้าประตูมา
ช้า
สวยสวย
ช้าไป
ต้องต้องต้องสวนเร็วกว่านี้
ต้องเร็ว
ไอ้นี่ไงตัวนึงเนี่ยเตะมันกลับดิเตะมันกลับดิ
อันนี้ทุบประตูหน่อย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 
กินอาหารด้วยกินอาหาร
รอรออย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเด็กแทงเข้าไปก่อนแทงเข้าไปก่อนรอรอรอ
กูเช็ค
โอซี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 เดินมาเดินมาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเคลียร์กันเคลียร์กันหน้ากากไปเคลียร์หน้ากากไปเคลียร์หน้ากากหน้ากากไปเคลียร์หน่อยขอแฟงแทงดูข้างหลังคนหนึ่งนะอีกบอกนึงมันไปไหนไม่รู้
เอนเกตเขาเกือบได้แล้วนะ
เคลียร์กันหน่อย
เกือบได้แล้วนะ
เคลียร์กันหน่อยเคลียร์กันหน่อย
เน้นในนี่ก่อนก็ได้นะอ่า
เคลียร์กันก่อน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 
เน้นประตูก่อนก็ได้
เคลียร์กันหน่อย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 เคลียร์กันก่อนโอเคโอเคไปง่ายๆมาทุบประตูทุบประตูรอรอรอ
โฟกัสหน้าประตู
รอดีๆรอดีๆรอดี
ฮัลโหลเขาลุกนะ
รอรอ defense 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 ส่วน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 สามสองหนึ่งส่วนมาส่วนหน้าประตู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 มา มาทุบประตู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 รอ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 เขายังไม่มีเกียรติสี่สิบประตูสี่สิบประตูสี่สิบ รอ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 เดี๋ยวเกียรติหน้าจะประตูแตกจะวิ่งเข้าไปนะโอเคปะ
ประตูสาม
ระวังระวังระวัง ทุบประตูหน่อยทุบประตูหน่อยเกียรติเขาประมาณห้าวิเกียรติเขาประมาณห้าวิ รอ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 เดี๋ยวเราจะ defense ก่อนเรา defense ก่อน defense ก่อน
เอาเอนเกตก่อนนะเอาเอนเกต
โอเคมาเดินมาเข้ามา defense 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 เข้าเวทมาเข้าเวทมา defense นะ defense ห้าสี่สามสองหนึ่ง defense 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 defense
โอ้
โอเคข้ามันข้ามัน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
รอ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 หนึ่ง space หน่อย space หน่อยยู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 หน่อย
มีรับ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 
ตัวฟรีตัวฟรีคอร์เนอร์
ฆ่าฆ่าเราฆ่าเราฆ่าเรา
มีตัวหลุดหลังมีตัวหลุดหลัง
แข็งคอร์เนอร์มาเลยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ฆ่าตัวหลุดฆ่าตัวหลุดโอเวสโอเวส
รับหน้าอยู่รับหน้ารอรับหน้าอยู่รอรับหน้า
ทั้งโอเวสทั้งโอเวสฆ่าตัวหลุดเราหน่อยฆ่าตัวหลุดเราหน่อยทั้งโอเวสนะทั้งโอเวสไว้เนี่ยตัวหลุดเราสองตัวฆ่าหน่อยข้างหลังตัวเองนะขอคิวข้างหน้าหน่อยขอคิวข้างหน้าหน่อย
เขาลุกนะ
ฮิวแทงหน่อย
ขอคิวข้างหน้าหน่อยข้างหน้าเจ็บมากเลย
ข้างหน้าเลื่อนไม่
รอรอรอ
เขาลุกนะเขาลุกนะ
รอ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 ฆ่าฆ่าตัวเราไปก่อน
เขาลุกนะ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 
รอรอ
มามามารับ
defense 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 มองมองรอสวน
ประตูไม่ต้องสวนประตูประตูประตูอย่างเดียวประตูอย่างเดียวประตูอย่างเดียว
ทุบประตูทุบประตู
ไม่ต้องสวนแล้วประตูเราเข้าเล่นในเลย
อ่า
ทุบทุบทุบ
ประตูสามสิบตอนนี้เขาโนคอลเลอร์นะตอนนี้เขาโนคอลเลอร์
ทุบมาทุบมาทุบมาลุกลุกแล้วลุกข้างในนะลุกเลยนะเว้นลุกเลยไปลุกเลยเว้นเว้นห้าสี่สามสองหนึ่งตบเว้นมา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 
ยิงยิงไม่ได้คิวสกิลเลยสัตว์
กดประตูออก
เคลียร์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 อย่าอย่าออกอย่าออกอย่าออก อย่ากดประตูออกนะเคลียร์การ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 ยุบประสาทปล่อยมันหนีไปปล่อยมันหนีไป
อ่ามีอยู่ข้างในตัวหนึ่งตรงน็อตมันเอ๋ออะไรก็ไม่รู้
มันรอเปิดประตูมันรอเปิดมันรอเปิดไอ้นี่รอเปิดเชส
เข้ามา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 ยึดเข้ามาเคลียร์เข้ามาเคลียร์การดีๆนะฆ่าตัวนี้ฆ่าตัวข้างในฆ่าตัวข้างใน
เฮ้ยลบดิเยอะ
รถรถพี่ตี
มาเคลียร์การมาเคลียร์การมาเคลียร์การ
กาดกาด
มาเคลียร์การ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 กลับมาเคลียร์การกลับมาเคลียร์การ
เฮ้ยไม่กล้ารู้หรอ
ลูกขยะ
เฮียโน
เคลียร์เคลียร์การเคลียร์การ
แข็งไว้นะสตองมูจิ
คนเกียร์หลอดในห้าสี่สามสองหนึ่งคนเกียร์หลอดมาคนเกียร์หลอด
ตะคิมไปยืนข้างระเบียงอ่ะมันไม่โดนมอเตอร์
โอเค
มีบอกใหม่มามีบอกใหม่มาขอข่าวขอคนไปเช็ค
ฟิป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 ถึงได้ป่ะ
รีบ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 
เคลียร์เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด
ยึดยึดยึด
เอฟ สิบสามเหมือนเดิม เอฟ สิบสาม
ยึดยึดยึด
เอฟ สาม เอฟ สาม เอฟ สาม เอฟ สาม
ที่เหลือมาตามผมมานี่คนหนึ่งที่เหลือมาตามผมมา
ผมผมทิ้งให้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 ผมทิ้ง
ตอนนี้เขามียี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
รีบยึดรีบยึดรีบยึดยึดได้ไหมยึดได้ไหมยึดได้ไหมรีบมารีบมารีบมา
สามสิบเปอร์เซ็นต์
มา
มันโดนขังนะมันโดนมันโดนขังได้นะมันโดนขังนะ
มาออกมาออกมา
ผมทันนะผมทันนะ
มีคนแคปอยู่ไหม
มีมีมี
ดีแล้วมันดีแล้วมันดีแล้ว
มันดิ้นมาละ
ฟังฟังนะฟังนะถ้าไม่ไหวกดออกออกประตูได้ด้านซ้ายสุด
ได้ได้ได้รอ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 
เฮ้ยโอ้โห
มีสามประตูเลย
ยัง
รอรอรอ
ไอ้เหี้ยสตองสตองมูจิเล่นไม่ได้
ไปไปเล่นข้างบนได้ไหมอ่ะไอ้ข้างบน
เล่นข้างบน
รอรอตีตีผมทางผมลุกหน้าประตูลุกหน้าประตู
สตองเล่นคนเดียว
อีทอีททางน็อตอีทนะห้าสี่สามสองหนึ่งทางน็อตอีทมาตกทางอีทมารอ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 ใจเย็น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 อาหารขึ้นนอนไว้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 รอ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 
ประตูสี่สิบเปอร์เซ็นต์ประตูสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อาหารขึ้นนอนไว้อาหารขึ้นนอนไว้อาหารขึ้นนอนไว้เดี๋ยวแทงรอเล่นโฮโชกผมขอโฮโชกหนึ่งรอบรอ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 เก็บเป็นเก็บไว้ประตูก็แตกใช่ปะประตูเท่าไหร่ประตูเท่าไหร่
เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
เอขึ้นมาขึ้นมามารอเดี๋ยวแทงโฮโชกเดี๋ยวแทงโฮโชกเราจะลงโชกมาต้องโชกไว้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 
เปิดเดมอนเล่นไปแล้วเขาเปิดเดมอนเล่นไปแล้วตัว
เอเคมาต้องโชกไว้มาต้องโชกไว้ต้องโชกนะต้องโชกต้องโชกเลยห้าสี่สามสองหนึ่งต้องโชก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 มาต้องโชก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 มาเข้าประตูสองเข้าประตูสองแล้วเข้าประตูสองแล้วเข้าประตูสอง defend ด้วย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  defend มา defend มาเข้าประตูสอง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 เข้าประตูสองเข้าประตูสองเข้าประตูสอง
กับไวกับไวกับไว
เราตีตีตีเราตีเราหน่อยตีเราหน่อยตีเราหน่อย มาเข้ามาเข้าประตูสองมา
ไวกับไวรับรับรับ
กลับมากลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมา
เขาลุกนะเขาลุกนะ
กลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับ
เข้าประตูมาเข้าประตูมา
ข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมารอรอรอ
เหลืออีกสองประตูเหลืออีกสองประตู
ไม่ต้องห่วงผม
ลุกลุกลุกตรงน็อตอีเนี่ยลุกตรงน็อตอีนะลุกตรงน็อตอีนะน็อตอีช่วยนะห้าสี่สามสองหนึ่งแบบนี้ได้ยี่แบบนี้แบบนี้
สวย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 
สวย
รอ defend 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 สวยสวยรอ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 ใจเย็นใจเย็นประตูเท่าไหร่เปล่าข่าวแจ้งประตูหน่อยแจ้งประตู
แปดสองแปดสอง
เกมได้เกมได้เกมได้เกมหนึ่งรอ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 ไว้รอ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 ไว้ข้างบนระวังนะข้างบนระวัง
ไม่ได้กินแล้ว
ระวัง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  defend ไว้ defend ไว้ defend รอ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 
แล้วนะ
ระวังทางอีทระวังทางอีทนะทางอีททางอีทนะทางอีทห้าสี่สามสองหนึ่งอีทอีท
อีกแล้ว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 
ไม่ใกล้ เจเดมอน
รอรอรอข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 อดูขอดูประตูหน่อยประตูเท่าไหร่
หกสิบแปดหกสิบแปด
ได้อยู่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 
เอ้ยไม่ต้องยืน
รอที่เป็นหน้าหน่อยอยู่หน้าหน่อยอยู่หน้าหน่อยอยู่หน้าหน่อย
เก้าสิบ
รอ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 ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่รอรอ defense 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 รอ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 มองหน้าประตูนะหน้าประตูนะรอรอรอไว้รออย่าเพิ่ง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 หน้าประตูหน้าประตูชโลหน้าประตูชโลในห้าสี่สามสองหนึ่งหน้าประตูชโลมาหน้าประตูชโลมาใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลย เคเครอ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 ประตูเท่าไหร่ประตูเท่าไหร่
สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
ยังได้อยู่
มันเกตมันเวียนเกตมันเวียน
ได้อยู่เกตหนึ่งได้อยู่เกตหนึ่งรอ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 โฮไว้โฮไว้โฮไว้แล้วได้
สิบสามสิบ
เกตหน้าหน่อยห่างมาเวฟหน่อยห่างมาเวฟหน่อยต้องเตรียมตัวไปประตูต่อไป
เจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ห่างมาเวฟหน่อยห่างมาเวฟหน่อย
เจ็ดหนึ่ง
มามาได้อีกเกตหนึ่งขออีกเกตขออีกเกตหนึ่งอีกเกตหนึ่งแล้วมองมองนะ
บอสรวบลึกได้
อีทมองอีทมองอีทอีทเชโลนะห้าสี่สามสองหนึ่งอีเชโลมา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 
โอ้โหเกือบตาย
มามากลับมาเดิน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 
เจ็ดเปอร์เซ็นต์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 
โหหน่อยโหหน่อยแต่ยังไม่มีเกตเดินเวมาเดินเวมาเข้าประตูสองมาเลยเข้าประตูสามมาเลยเข้าประตูสาม รอรอรอเข้าประตูเข้าประตู
รับหน้าหน่อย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 
มามาเอารอรอรอออกประตูมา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 
ผมมีเจ็ดผมมีเจ็ดผมไม่มีเจ็ด
เคเคมียัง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 ลุกอีลุกอีลุกอีห้าสี่สามสองหนึ่งอีอีอีดับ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 อีมาดับอีมาดับอีมาเข้าประตูเข้ามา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 เข้าที่เข้าที่เข้าสามที่เข้าประตูสามที่เข้าประตูสามเข้ามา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 
เขาลุก
เข้ามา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 เราข้างหน้ากลับมาหน่อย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 
เอาแล้ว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 
เราข้างหน้ากลับมาหน่อยเราข้างหน้ากลับมาหน่อยฮัลโหล
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไม่ต้องมามามา
รอรอโฮโฮโฮประตูไว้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 ก่อนรอรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นกลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามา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 ผม
รับไปพี่
ผมจะ over the wall ผมจะ over the wall ผมจะ over the wall รอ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 ผมจะ over the wall นะมองมองมอง over the wall ห้าสี่สามสองหนึ่ง over the wall มา over the wall มา over the wall มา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 สวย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 รอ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 ใจเย็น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 เล่นหลอดลมได้เล่นหลอดลมได้เล่นหลอดลมได้
ไม่เก็บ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 
สวยสวยสวย defense สวย defense สวยรอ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 ใจเย็นใจเย็นเขามี engage หนึ่งเขามี engage หนึ่งรอรอรอไว้รอรอ
ผมรับเปิดกล่องผมรับเปิดกล่อง
ฮิวผมหน่อยอยู่ตรงเสาประตู
รอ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 นะรอนะรอนะลุกเนี่ยทาง east นะทาง east นะ east หน้าประตูนะ east หน้าประตูรอมึงรอมึงเขาเดินถอยเขาเดินถอยเดินถอยรอรอรอ east east หน้าประตูนะ east หน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่ง east หน้าประตูเอาดับ east หน้าประตูมาดับ east ประตูมาดับ east หน้าประตูมากลับมากลับเข้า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 มาเขาเล่นเกตข้างหน้าเขาเล่นเกตข้างหน้านะข้างหน้าลึกไปนะข้างหน้าที่อยู่ข้างในนู้น
ประ ตูห้าสิบเจ็ดประตูห้าสิบเจ็ด
รอรอรอเล่นได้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 
มองมันมองมัน
รอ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 ใจเย็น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 ลุกลุก east ไว้ลุก east ไว้ลุก east หน้าประตูไว้ลุก east หน้าประตูนะ east รอ defense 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 east หน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่ง east หน้าประตูมา east หน้าประตูมา มามา มารอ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  ใจเย็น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 ประตูเท่าไหร่ประตูเท่าไหร่
ตะบุ๊กเอาของไหมตะบุ๊ก
ประตูเท่าไหร่นะรอ defense defense
มันเก็บมันเก็บ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้ามันเข้ามาเข้าประตูมาเราออกออกประตูซ้ายนะเราออกประตูซ้ายถ้ามันเข้ามาเราออกประตูซ้าย
ไม่ได้เอาของนะตะบุ๊ก
รอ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 
พี่
มองอีทมองอีทมองอีทรอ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 ออกซ้ายไปออกซ้ายไปออก
ไปทางไหน
ไปออกทางซ้ายไปออกทางซ้ายไป defense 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 ออก
เฮ้ยขอสิบวิขอสิบวิขอสิบวิ
มันเจ็บจัดเลยมันเจ็บจัดเลยมันเจ็บ
รอเลยเลยมาหยิบอีมาหยิบเขาอีมารอ
ได้ได้
ได้
ได้ได้มันเจ็บจัดเลยเจ็บแล้วด้วย
เฮ้ยขอสามวิ
มาอีกมาอีกมาอีกมา
ขอบ
อีกประตูนะห้าสี่สามสองหนึ่งอีกประตู
เฮ้ยต้องแคปไปต้องแคปไปต้องแคปไปเข้าไปเข้าไป
ออกประตูไม่ไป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 
เร็ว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 
เล่นหลังประตูเล่นหลังประตูออกประตูไม่ไปเราหลัง
เล่นหลังประตู
เล่นหลังประตูเล่นหลังประตูกลับมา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 รอรอ
เสร็จแล้ว
นะรอรอรอคิวก่อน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 
ดีเซตดีเซตดีเซต
มารอ defense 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 เก็บ
เอาเยอะเอาเยอะเอา
อีมาอีมาเข้าอีมาอีมาเดินเข้ามาเดินอีมาเดินอีมาเดินอีหน้าประตูนะหน้าประตูห้าสี่สามสองหนึ่งตอนอีหน้าประตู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 ดอมหน่อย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 รอรอรอออกหน้าประตู
เยอะ
เดิม
ประตูเล่นท่าเดิมเล่นท่าเดิมได้เรื่อยเล่นท่าเดิมได้เรื่อยเล่นท่าเดิม
ขอบไว้ขอบไว้อย่าไปเดิน
รอ defense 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 หน่อย defense หน่อย
เก็บแล้ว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 
รอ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 
เฮ้ยพี่นี่
รอรอรอใจเย็นใจเย็นคาดคาดตัวที่หลุดออกได้
ด้วย
รอรอ
เอาตัวที่หลุด
รอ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 ตัวที่หลุดฆ่าตัวที่หลุดทั้งหมดฆ่าตัวที่หลุดทั้งหมดฆ่าตัวที่หลุดทั้งหมดไม่ต้องตามใครเดินมารอรอรอ
ใจเย็นตอนนี้มันตอนนี้มันไม่ไม่ได้ phase ทุกประตูแล้วมันคือ phase phase สู้แล้วตอนนี้ไม่ใช่ phase ทุกประตูแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คิว ดับเบิลยู ตัว
รอรอเดี๋ยวนับนับหนึ่งเจ็ดก่อนนับหนึ่งเจ็ดก่อนนับหนึ่งเจ็ด
ที่มันอยู่ในประตูเนี่ยเฮ้ยเนี่ยตัวฟรีเนี่ยหน้าประตูเนี่ย
เอ้ยปั่นปั่นตรงท้องปั่นตรงท้องมาหน่อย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 
อย่าพูดแทรกกันไอ้เหี้ยฟังไม่รู้เรื่อง
มารอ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 หนึ่งรอหนึ่งรอหนึ่ง
มันเนียน
เขารอรอมามาเดินเดินเข้ามามองทางซ้ายเขาอีนะ
เข้าโลคัสเข้าโลคัสมั่วไปแล้วนะ
เข้ามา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 เดินเข้าอีห้าสี่สามสองหนึ่งสองอีเตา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 กลับที่เดิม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 
เขาลุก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 
รอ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 กลับมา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 รอ defense ดีรอ defense ดีรอ defense ดีรอ defense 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 ยัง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 วันนี้ fake นี่ fake เขาติดเขาติดอยู่เขาติดอยู่รอรอหนึ่ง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 
ดีนะ
รอรอเดินอีมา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 ดีนะเราเล่นเล่นไปเล่นไปกลับไปนะเดินอีมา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 รอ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 มองมองมองรอรอมองเท้ามองเท้านะนะห้าสามสองหนึ่งตรงเท้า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 ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
สวยเออ
มามาเข้ากับประตูเล่นท่าเดิมเล่นท่าเดิมเขาไม่กล้าเข้าเล่นท่าเดิมเรื่อยๆรอรอรอใจเย็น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 รอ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  defense defense หน่อยครับ defense หน่อย defense หน่อยนะรอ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 ได้
มามามาเขาลุกเขาลุกเขาเอาเขาเอาเขาจะเอา
รอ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 เคาน์เตอร์ไว้จะเคาน์เตอร์ไว้จะเคาน์เตอร์ไว้รอรอรับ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 หน่อยรอรับหน่อยเขายังไม่เก็บนะเขายังไม่เก็บรอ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 โอ้ยโอ้
เขาลุกนะเขาลุกเขาลุก
defense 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 เคาน์เตอร์ไว้เนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มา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 เลยเคาน์เตอร์มาเลยเคาน์เตอร์มาเลยเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มาสวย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 รอโฮกลับเล่นท่าเดิมโฮที่เดิมรอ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 รอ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  เล่นได้เล่นได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่ได้เกมไม่ได้เกมไม่ได้เกมลำหน้าหน่อยลำหน้าหน่อยลำหน้าหน่อย
ฮิวหน้าหน่อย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 
อยู่ในจูอยู่ในจูไคโลอยู่ในจู
ฮิวหน้าหน่อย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 ลุกชโลนะลุกชโลไว้ลุกชโลไว้ลุกชโลนะชโลทางเสานะชโลทางเสานะห้าสี่สามสองหนึ่งชโลทางเสามาชโลทางเสามาชโลทางเสามา
เกีย
เล่นท่าเดิม
ไม่มีดีเฟนต์กลับมาไม่มีดีเฟนต์กลับมารับ
เฟิร์นแคปเฟิร์นแคปโฮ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 ปึ๊บไปเลย
รอสวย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 รอรอมันหนักดีเกมมันมีเกมนั้นรอรอรอไปเดินมาเดินอีมานิดนึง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 
เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆ
มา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 อีนะชโลอีหน้าประตูอีหน้าประตู
เราในเราเอาในเรา
สาม
เริ่มถอย
สองอีหน้าประตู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 
สวยสวยเดี๋ยวแข็งหมดเลย
ถอยไปถอยไปดิ
เขาเขาจะเอาเขาจะเอาเขากลับมาเขากลับมาเขาเลือกเขาเลือกเขาเลือก
ระวังระวัง
กลับมากลับมารีบกลับเวทมากลับเวทมา
เขาไม่ถอยแล้วเขาจะเอา
โอ้โห
มามามา
ประตู defense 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 เข้าประตูซ้ายไปรอรอรอไอ้คนตรงตรงกลางคนตรงกลางคนตรงกลางเดินมาเดินอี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 มา
ของพี่ของพี่ชนะ
เดินมาเดินอีมาเดินมาครับเอาเดินอีมาเดินอีมาเดิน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 อีมาเดินอีมาเดินอีมาเดิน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 มา
หลังในเราก่อนหลังในเราก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้ห้าสี่สามสองหนึ่งสี่ไฟเกียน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 ไฟ
สวย
มากลับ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 
แล้วถอยยาว
เวทมายาวกลับเวทมายาวเลยกลับมารีบกลับมา
กลับมาหน้ากลับมาลึกไปนะ
กลับมารีบกลับมาลึกไปกลับมากลับมากลับมา
เกแล้ว
เฟิร์นต้องแคปเฟิร์นต้องแคปเฟิร์นต้องแคปเฟิร์นต้อง
เอาเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาพุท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 อีมาเหยียบมาเลยเหยียบออกมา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 ลูกน้องอีลูกน้องอีห้าสี่สามสองหนึ่งน้องอีน้องอีน้องอีได้ปิ๊กกลับบิ๊กแคบบิ๊กแคบบิ๊กแคบเคลียร์มันเคลียร์มันเคลียร์มันกลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามาก่อนระวังระวังระวังมันเยอะ
มันออกมันออกมันออก
ได้รับ
เดินมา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 เราเราร้อยหมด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 
ถอยยาวโบกแล้วมีโบกแล้วมีโบกแล้ว
มาเหยียบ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 มาโอ้โหโอ้โห defense defense
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
defense defense ลุกลุกลุกมามามาลุกหน้าชกหน้าชกในห้าสี่สามสองหนึ่งหน้าชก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 เคลียร์มันเคลียร์มันเคลียร์มันเข้ามาเข้ามาเคลียร์เราเข้ากลับมาเคลียร์เรากลับมาเคลียร์หมดนะกลับมาเคลียร์เราหมดทีนะพวกบุย